ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับตามที่ผมได้เอ่ยนามไป วันนี้ ผมบอกแล้วช่างหนึ่งต้องอยู่กับเราจะมอบรางวัลนะครับ ห้ามหนี
อืม
<laughs> บอกอาจารย์แดงผมไม่หนีครับผมจะได้ที่หนึ่ง
เอาเลยเลยคุณแดงเอาเลย กินเถอะ เดี๋ยวจะรีบกินไปไหนวะนะข้าวต้มอ่ะ <laughs> ข้าวต้มต้องกินดึกๆดิ
ใช้ใช้สองลูกอีกแก้วอ่ะ
อะไรคุณแดงแข่งคู่หนา คุณแดงเล่นคู่หนาตกรอบไปแล้ว โอ้เข้าใจเลือกคู่ด้วยเนาะ
มาแล้วลูกมาแล้วลูกมาแล้ว แดงก็เข้าดี
อะไรจะสูตรคู่ใครอ่ะ งานสูตรอ่ะ โอ้โห คู่มหาปลัยเลยไง
เก่าเขาเลยนะ
อ๋อ นายยามไม่อยู่แล้วนะ
จบจบเกม ทั้งสองเลยนะ โอเคจบเกมนะเนี่ย
ครับสนามเราเล่นแบบผู้ดีอังกฤษครับเล่นตอนกลางคืนครับ
อ๋อมานวดก่อนไง
เพราะนักกีฬานั้นผิวเข้มอยู่แล้ว ต้องเล่นกลางคืนครับ
เลือกเลือกตัวตัวเข้าดีด้วยอ่ะผู้กองอ่ะ
โดยเฉพาะผมก็หมอลงนี่ต้องเล่นกลางคืนครับ เล่นกลางวันจะมองไม่
เนี่ยคุณแดงอ่ะ ก็ใช่สิ
เพราะผิวเข้ม
ไลฟ์ไลฟ์สดให้ ลุงรัตดู
อาแต่ละเม็ดอยู่ที่ใครครับ มีอยู่สองอันหายไปอันครับอันสีเขียวอยู่ที่ใคร
เขาคงเล่นกันเองเย็นได้โอ้ย
<laughs>
ใครรอ โอ้สนามห้าสนามห้านู่น เราแข่งก่อนไง ให้เขาแข่งก่อนได้ไหมก่อน
สนามนี้ใครเล่นเราจะได้ดู เดี๋ยวฝนจะตกแล้วนะเล่นสนามนี้เร็วกองจะรออะไร อ๋อ ต่อคุณนั้นแล้วใช่ไหม
สนามเนี้ยสนามเนี้ยใครอ่ะสองอ่ะ ประกาศสนามเนี่ยสนามหนึ่งเนี่ยใครเนี่ย
เอ่อเดี๋ยวสายสองนะครับพี่สมกับพี่วิสูตร เจอกับจูกับปีสนามหนึ่งก่อนนะครับระหว่างรอ
เออพี่พี่ถ่ายอะไรไงเนี่ย
มันยังไง งานการไม่ทำเลยไงเอา
ทำไมน่าเลิกงาน
โอ้โห
เขาเริ่มหกโมงจะทำอะไรเนี่ย
อะไรแกไม่ได้ไม่ได้อยู่เขื่อนแล้วยามอยู่นี่แหละ
โอ้โหจะปิงไง โอ้โหสวนกันทุกวันไม่มองผมมั่งเลยอะ
ฮะ ก็จำไม่ได้รถแก
รถเก๋งสีขาว
ใครอะ ไม่ได้อยู่เหนือไม่เคยโจ แต่ก่อนบอกอยู่เขื่อนนั่น
โอ้กลับมาแล้วอย่าออกไปสองปีแล้ว
มาแล้ว อยู่กับเสียงไง
ไม่ว่าจะปิง
เนี่ยอะไรวะ
ฮะ
อยู่ทำอะไร
นี่
ไง
อยู่ทะอยู่นี่นะกอนปู
ก็ได้ดิ
มา
อ๋อถ้าเข้าร่วมเจริญสองอ่ะ
หนึ่งสิ ธรรมตาเสีย
วันนี้สองวันนี้สองเออ
อันนี้ของท่าข้าวนี่
ของเสียอ๋อ
ที่เอาสมาชิกที่ว่าท่าข้าว
เออปรึกษาจูได้ปกอง
ครับเราต้องขอบคุณเพื่อนๆและคู่ทุกท่านนะครับ
ข้าวหอมไม่มีใครทำเลย ถ้ารวมกันมาแล้ว
แต่พวกเราก็คงจะไม่ไร้น้ำใจครับ ก็มาร่วมแข่งขันพวกเราตลอดนะครับ
ถาม ตอนนี้กำลังเริ่มสอบถามเพราะว่าไอ้คน
ชมรมเรา โดยมีประธานกล้องครับ
มันแค่ข้าวปลูกอะแปลงเป็นกิโล
คนตัวตัวเล็กครับ
มันรู้ราคาร่วงอ่ะ
คนโตตัวเล็กครับ
ข้าวหอมก็ราคาร่วง
ช่างกล้อง
คนเล็กแต่หำใหญ่ไง เออกูแดง
อย่างผมก็เป็นที่ปรึกษาครับ
เอารีบเล่นเลยจะดูอาวุโสเล่นเนี่ย
อายุมากเขาหน่อยครับที่ปรึกษา
เมียจิ้วเล็กไม่เกี่ยว
เล็กใหญ่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ขอให้ท่านได้ยังมีความสุขครับวันนี้
มันเรื่องของ
<laughs>
เจ้าวาด
โอ้ยลุงสมเข้าใจเลือกไงลุงสม
พวกเราก็พยายามเล่นกันไปเป็นทีมนี่แหละครับ
ไม่ตามนายหยามมาเล่นด้วยแล้ว
โอ้สู้ได้
มัน
โอ
เลย
มันห้นีก่อนเลย
เออแล้วเลือกเอาลุงสูตรด้วยเข้าใจเนาะโอ้โห
เตือนมันแล้วมันไม่เชื่อเราอ่ะ
เออได้รักกันได้รักดื้อคนนั้นน่ะ
ครับสนามไหนแข่งจบแล้วช่วยมาแจ้งผมด้วย
ดื้อดื้อดื้อ
มึงก็ไปก่อนกูนะว่าอะไรแข่งอะไรนะ
เราจะได้ลงตารางถูก นะครับ
ดื้อดื้อดื้อ
ถ้ามึงยังเลิกบุหรี่ไม่ได้
แถวชนะไม่มีปัญหาครับ
เดี๋ยวมาบ้านให้ บุหรี่ลา
เรามีอาหารและเครื่องดื่มบริการนะครับ
ดูด ดูดตัวต่อตัวเลยอ่ะ
น้ำมัน
ครับ
กินเต็มที่เลยวันนี้
ของเรื่องมันตั้งบอก กลัวดูมาเยอะ
เราจัดเพื่อเลี้ยงส่งช่างหนึ่งนะครับที่จะไปดำรงตำแหน่งที่
แต่กูตั้งบัญชา ก่อนอายุหกสิบก็เลิกให้ได้เพื่อลูก
เทศบาล
ผลมาก่อนเพราะว่าไม่จบบ้าวันเนี้ย
ใน จังหวัดนครศรีธรรมราชเดี๋ยวช่างหนึ่งจะมาบอกว่าที่ไหนครับ
เตะเตะกี่แมตช์วะโจ
ผมบอกไม่ค่อยถูก
ก่อนเลยไม่ต้องวอร์มแล้วโอ้โหระดับลุง
เตรียมรถไว้นี่แล้ว
ลุงสุดแล้ว
อิ่มไว้ก่อน มาไม่ว่า
เออรายการ เด็กรังแกผู้ใหญ่ไงโจแกอะ
เจ๊บอก ในภาษาตาควายไม่ใช่ครับแหม
เออกองมน
มีแต่ลูกระเบิดไม่ไป
เด็กจะรังแกผู้ใหญ่แล้วผู้ใหญ่รังแกเด็กวะเนี่ย ก็ใช่ที่กับเด็กกูกับผู้ใหญ่อะ
โอ้นี่ระหว่างเด็กผู้ใหญ่นี่เอา
ใช่
แล้วลูกเราไปตี
<laughs>
ลูกให้คุณเยอะ
กูแดงสนามนี้ใครต่อรองเนี่ยสนามหนึ่งเนี่ย เราไม่เปิดไง
ลูกให้คุณเรามา
สักครึ่งลูกไม่ได้ไง
ครับสนามเราไม่เปิดราคาแบบฟุตบอลนะครับไม่เปิด
เอาเร็วเร็วเร็วคุณแดง ผมซื้อข้าวไปแล้วเดี๋ยวกินกล้วยสักลูกเนี่ย มีกล้วยกินนะเดี๋ยวกินแล้วจะไปกินกล้วยด้วยเปล่าวะ จะได้กล้วยกล้วย เดี๋ยวจบครัวโจได้จะกลับแล้ว
เคยจับลูกจับเต้าจับ
เอาอันนี้ แมนยูแข่งตีสี่อะคุณแดง
เราต้องการเปลี่ยนกระจกอลูมิเนียมก็ไปด้านช่างกล้องครับ หมอลง เจาะเลือดนะครับตรวจเลือดนะครับทำไม้ก็ต้องผู้กองมนครับ พวกเรา มีอาชีพเสริม
อะไรอะไรจะไม่ได้โจ เปลี่ยนเปลี่ยน ว้า <laughs> ลุงสูตรได้ร้ายว่ะ โหลุงสมเข้าขนาดนี้เลยเดี๋ยวนี้ โอ้โห โอ้ไม่เอาหรอกเงี้ย
หาลายยังหลุดขึ้นขึ้นไปหนึ่งเลย
<laughs> เอาเปรียบคนแก่ไง เอาเปรียบคนแก่อะ
เราเน้นติดแกะอย่างเดียวเลย
ไอ้ลูกเมื่อกี้มันหลอกตาไง <laughs> หนามซ้อมเลยนะลุงสม มือตีมาตีลูกเนี้ยเข้าเสียเวลา
ตีไปกี่ใบแล้วตีไปสองใบแล้วนะ
ไปเดียว ก็ลุงลุงสูตรตีไปเดียวอ่ะ เข้าก่อนเด้โจอย่างนี้
รออะไรอ่ะ รออะไรอ่ะ
รอเรือไม่ใช่ไม่ใช่รอเรือก็คงเป็นรอลิงอ่ะ
ลุงสูตรเขาลีลาไว้ก่อนเดี๋ยวยิงสองเม็ดลวด
ไม่รอเรือก็รอลิงอ่ะ นานๆจับลูกที
โอ้โหไม่ไหนด้วย อ้าวนั่นไงสองคะแนน
ไม่เล่นนะเขาเลยมาก่อนเล่นอยู่เนี่ย
ไม่ไม่เอาโอ้โหไม่ไหว
นับถูกแล้วสองแต้ม
โอ้โหอะไรขนาดนั้นใช่แล้ว โอ้ตายอย่างเงี้ย เข้าเงี้ยในยามสะดุ้งอยู่ไหนก็ไม่รู้ตรงเนี้ยไอ้จูตีไม่ถูกเลยเป็นไง เออโอ้โหมันร้ายว่ะ ตีแก่นไม่ขยับร้ายว่ะ
เสียเปรียบพอดี
เสียเปรียบไปตีแก่นไม่ขยับอ่ะ
นี่รอรอเบียร์เลยว่ะใส่ตาลายเลย
โอ้โหเข้าขนาดนั้นเลยไงน่ะ แล้วลุงสม อะไรขนาดนั้นเล่า โอ้ไม่ได้มานานลุงสม เข้าไปถึงคืบพอทีเลย อ้าวมือตีต้องมาเข้าอะไรทีเนี้ย
ลืมไปว่า
เข้าเต้เข้าให้เด็กเต้
ผมตัดเข้าตีไม่น่าพลาดเลยแต่ถ้าได้ทีมต้องแพ้นะแจ๋วเลยนะเข้าตี
อ้าวตีให้เขาได้อีก อ้าวเปลี่ยนเนาะ
ลูกเดียวแพ้เลย เข้าไปลุ้นนะเราได้แต้มได้แต้มกลับไปขวาเสร็จเรา
เอ๊ะจะขาไหม
ศูนย์ไปไม่เป็นเลยเริ่มนั่นแล้วเริ่ม หัวท้ายมันจะแม่นตี
<laughs>
ไงไม่ยอมคู่เขาอ่ะ
เจอ
ตีเป็นตรงก็หลับ